ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป Advent of the Archmage ตอนที่ 2 คทานิวมูน ทำยังไงล่ะถึงจะแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วในโลกแห่งฟิรูแมน เอาละมี3ทางด้วยกัน เครื่องมือ ยา แล้วก็บัฟ หอพักที่นักเวทฝึกหัดพักอยู่มีเพียงแค่นักเวทฝึกหัดเท่านั้นความสามารถด้านเวทมนต์ของพวกเขาเองก็ต่ำมากๆทำให้เขาไม่แม้แต่จะคิดเรื่องบัฟ และลิงก็ไม่ได้สนใจเรื่องยาเช่นเดียวกัน เพราะไม่มีห้องปรุงยาอยู่ในหอพักของนักเวทฝึกหัดยิ่งกว่านั้นระหว่างหอพักของนักเวทฝึกหัดและห้องปรุงยาที่ไกลที่สุดยังห่างกันถึง150ฟุต ซึ่งระยะทางนั่นเป็นไปไม่ได้ที่จะซ่อนเร้นอยู่ในความมืดกับนักฆ่าที่รอที่จะโจมตีได้ทุกเมื่อ ทางเลือกสุดท้ายและตัวเลือกเดียวที่เป็นไปได้ก็คือเครื่องมือ อะไรคือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดสำหรับนักเวท เครื่องมือที่บีบอัดมานาได้ยังไงล่ะ คำศัพท์ที่คนทั่วไปเรียกก็คือคทา นักเวทสามารถใช้เวทมนต์ได้โดยปราศจากคทา แต่นักเวทมีร่างกายที่อ่อนแอ จึงไม่สามารถรวบรวมมานาที่แข็งแกร่งไว้ในร่างกายของพวกเขาได้เวทมนต์ที่พวกเขาใช้จึงอ่อนแอมากๆ นี่จึงเป็นเหตุจำเป็นที่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากภายนอกซึ่งนั่นก็คือคทา ยกตัวอย่างเช่นบอลเพลิงเลเวล0เมื่อถูกร่ายโดยนักเวทฝึกหัดก็ไม่ต่างอะไรจากดอกไม้ไฟแต่ถ้านักเวทฝึกหัดใช้คทาแม้ว่าจะเป็นแบบธรรมดาเขาก็สามารถที่จะทำอะไรได้มากขึ้นดอกไม้ไฟก็จะกลายเป็นดอกไม้ไฟที่ใหญ่ขึ้นบางทีอาจจะเป็นได้ถึงระเบิดมือ และมานาที่ใช้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงซึ่งความลับทั้งหมดอยู่ในคทามันช่วยให้บีบอัดมานาได้อย่างง่ายดาย ถ้าเปรียบว่าเวทมนต์คือกระสุนคทาก็จะเป็นปืนคุณภาพของปืนกำหนดผลกระทบของกระสุน คทามีราคาแพงมากๆอย่างถูกที่สุดก็ราคาถึง100เหรียญทอง ลิงเป็นแค่ชนชั้นสูงระดับล่างและเป็นลูกชายคนสุดท้องในครอบครัวของเขาเขามีพรสวรรค์ในการใช้เวทมนต์อยู่เล็กน้อยจึงไม่มีทางที่จะแตะต้องไอเทมที่เลิศหรูแบบนั้นได้ เขาอาจจะไม่มีสักอันนึงแต่คนอื่นๆในหอพักมีแน่ๆมีนักเวทฝึกหัดมากกว่า50คนในหอพักของนักเวทฝึกหัดพวกเขาส่วนใหญ่เป็นคนมีฐานะอย่างน้อย20คนในหมู่พวกเขาก็มีคทาซึ่งคทาที่ดีที่สุดเป็นของนักเวทฝึกหัดที่ชื่อแกรน ลิงรู้ว่าคทานั้นถูกเรียกว่านิวมูนมันเป็นหนึ่งในผลงานก่อนหน้านี้ของคทามาสเตอร์เฮอร์มิราและมันมีค่ามากกว่า 1,000 เหรียญทองมันเป็นของขวัญบรรลุนิติภาวะของแกรนจากพ่อของเขาดยุคถึงลูกชายอันเป็นที่รักของเขา มีข่าวลือมาว่าแกรนรักคทาของเขาอย่างมากซึ่งเขากอดมันทุกครั้งที่นอนหลับ เป้าหมายของลิงคือคทานิวมูน เขาเริ่มปฏิบัติการในทันที ลิงหยิบเสื้อโค้ทที่อยู่ข้างเตียงขึ้นมาใส่เขาหยุดชะงักเมื่อเดินไปได้ครึ่งทางนี้เป็นผ้าคลุมฝึกหัดที่ได้รับมาจากสถาบันเวทมนต์วัสดุและการออกแบบมีเอกลักษณ์จึงทำให้ตัวตนของเขาในฐานะนักเวทฝึกหัดของสถาบันจะถูกมองออกได้อย่างชัดเจนเมื่อใครก็ตามที่เห็นผ้าคลุมนี้ ธรรมดาแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ในคืนนี้ยิ่งเขาแต่งตัวสะดุดตามากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งตายเร็วขึ้นเท่านั้น เขาโยนเสื้อคลุมนักเวทฝึกหัดทิ้งจากนั้นลิงก็เปิดช่องเก็บของแล้วขุดเสื้อคลุมสีเทาขึ้นมามันเป็นเสื้อคลุมของเขาเอง ไม่มีอะไรที่พิเศษเกี่ยวกับมันเมื่อสวมใส่มันเขาจะสามารถแฝงตัวเข้าไปในฝูงชนได้โดยไม่มีใครสังเกต ลิงเริ่มออกเดินทางหลังจากสวมรองเท้าของเขา นักเวทส่วนใหญ่ชอบหอคอยหอพักของนักเวทฝึกหัดจึงเป็นหอคอยที่มี5ชั้นและแต่ละชั้นมี10ห้องกระจายกันไปเป็นวงกลม ขณะที่กำลังเดินออกมาลิงพบว่าตัวเองอยู่ในห้องโถงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ30ฟุตมันมีแสงสลัวจากบอลแสงที่ลอยอยู่เหนือห้องโถงตอนนี้คือเวลา 21:45 น.สำหรับนักเวทที่มักจะนอนหลับเร็วมันก็คือเวลานอนแล้ว ตามมาด้วยบันไดหินเกลียวที่ไปยังชั้น2ลิงได้เดินทางมาถึงห้องของแกรนและเคาะที่ประตูเบาๆแต่ก็ไม่มีการตอบสนองใดๆบางทีแกรนอาจจะหลับแล้ว ลิงลังเลที่จะเคาะประตูต่อเพราะมันอาจจะทำให้นักเวทฝึกหัดคนอื่นๆตื่นขึ้นมาและเขาก็ได้พิจารณาสิ่งที่เขาคิดในหัวของเขาซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย เขายื่นมือออกไปที่ล็อกประตูและลิงก็ได้เปิดใช้งานมือแห่งนักเวท มือแห่งนักเวท ใช้มานา 0.2 หน่วย เลเวล 0 พลิกแพง ผลเคลื่อนย้ายวัตถุโดยไม่ต้องสัมผัสเทคนิคที่นักเวทมักใช้เพื่อการแสดง มือแห่งนักเวทเป็นเวทมนต์เดียวที่ลิงเรียนรู้มาตั้งแต่เริ่มแรกมันเป็นเวทมนต์ที่เรียบง่ายและเสียค่ามานาเพียงแค่ 0.2 จุด หอพักของนักเวทฝึกหัดใช้ล็อกประตูแบบเดียวกันการเปิดมันด้วยมือแห่งนักเวทจึงเป็นเรื่องที่ง่ายเหมือนปลอกกล้วยเข้าปาก5วินาทีต่อมาประตูได้เปิดออกด้วยเสียงกรีด ประตูไม้ได้แง้มออกมาเล็กน้อยขณะที่ลิงเปิดมันออกอย่างสุภาพสำหรับใครที่ขโมยเป็นครั้งแรกในชีวิตเสียงจะสั่นสะเทือนดังมากแต่ไม่ใช่สำหรับลิงในฐานะที่เป็นคนคนแรกที่ได้กลายเป็นอาร์คเมจในเกมเสมือนจริงจิตใจของเขาจึงแข็งแกร่งดั่งหินผา เขาเปิดประตูโดยไม่ส่งเสียงดังเดินเข้าไปข้างในและปิดประตูด้วยมือที่เรืองแสงเขาทำทั้งหมดนี้ราวกับว่ากำลังเข้าไปในห้องของตัวเอง ภายในห้องมืดมากๆการจัดวางในห้องคล้ายกับห้องของเขาอย่างไรก็ตามพวกเฟอร์นิเจอร์ก็มีราคาแพงกว่าของลิง สถาบันไม่ได้จัดหาเฟอร์นิเจอร์ให้กับนักเรียนแกรนซื้อของพวกนี้มาด้วยตัวเอง แกรนเอนกายนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงข่าวลือเป็นเรื่องจริงเขารักคทาของเขามากๆจนเขากอดมันแน่นแม้ว่าเขาจะนอนหลับอยู่ก็ตาม มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับโจรจริงๆแต่ไม่ใช่สำหรับลิงเขารู้ว่าการสังหารหมู่ครั้งนี้จะช่วยลบสิ่งอื่นๆที่เกิดขึ้นในเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีใครที่จะสนใจสิ่งอื่นๆเพราะฉะนั้นจึงไม่มีผลกระทบใดที่เขาจะต้องกลัว เดินเข้าไปยังเตียงของแกรนเขาเหวี่ยงมือของเขาไปที่ใบหน้าอันหล่อเหลาของแกรนฝ่ามือกระทบลงไปที่ใบหน้าของแกรนอย่างรุนแรงด้วยเสียงดังกระหึ่ม นี่สำหรับลิงคนเก่าแกรนคนนี้มักจะหาเรื่องลิงคนเก่าเป็นประจำครั้งหนึ่งเขาเคยเล่นพิเรนกับลิงจนเป็นสาเหตุให้แขนของลิงหัก พ่อของแกรนเป็นดยุคดังนั้นเด็กน้อยคนนั้นจึงเลือกที่จะเก็บความทรมานไว้ในความเงียบแต่ลิงในตอนนี้จะไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่ ด้วยการตบนั้นทำให้แกรนตื่นขึ้นและกระโดดขึ้นมาจากเตียงเขาเอามือลูบไปที่แก้มของเขาพร้อมกับมองไปรอบๆและตะโกนออกมาเกิดอะไรขึ้นแน่เกิดอะไรขึ้น เขายังคงสลึมสลือจากการตื่นนอนจึงยังไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์อย่างเต็มที่ ในช่วงเวลานี้เขาได้คลายการจับคทาที่อยู่ในมือของเขา ลิงไม่รอให้เสียโอกาสเขารีบคว้าคทาที่สร้างขึ้นมาอย่างประณีตจากมือของเขาจากนั้นเขาก็ยกแขนขึ้นก่อนที่แกรนจะทำความเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นฝ่ามือคาราเต้ก็ได้แล่นลงไปที่คอของเขาอย่างรุนแรง ดวงตาของแกรนหมุนติ้วและล้มกลับไปที่เตียงของเขาอย่างไม่ได้สติ เขาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ลิงได้คทาแล้ว ลิงชื่นชมคทาที่อยู่ในมือของเขามันยาว15นิ้วมีแหวนเวทมนต์ที่ย้อมด้วยสีทองฝังอยู่ตามแนวยาวของมัน มีอักษรเวทมนต์เล็กๆแกะสลักไว้ทั่วคทาและได้มีการตกแต่งไว้ที่ส่วนปลายของนิวมูน มีกล่องเสมือนจริงปรากฏขึ้นมาข้างๆคทาขณะที่เขาชื่นชมมัน ก็ได้มีข้อความส่องแสงขึ้นผ่านกล่องนั้น คทานิวมูน คุณภาพใช้ได้ ผลเวทโจมตีได้รับพลังเพิ่มขึ้น 20% หมายเหตุของขวัญบรรลุนิติภาวะจากดายุกิลแดนถึงลูกชายของเขาแกรน ลิงยิ้มออกมาเทพแห่งแสงทำระบบเกมนี้ได้ดีจริงๆเขาคิดว่าทั้งภาพและเสียงมันให้ความรู้สึกสมจริงมากๆเขาได้รับคทานิวมูนมาแล้ว จากนั้นเขาก็หยิบนาฬิกาพกพาขึ้นมาดูตอนนี้เป็นเวลา 21:50 น.เขายังมีเวลาเหลืออยู่ 40 นาทีซึ่งนั่นยังเหลือมากพอ เขาเดินออกมาจากห้องแล้ววางปลายคทานิวมูนไว้ที่ล็อกประตูเปิดใช้งานมือแห่งนักกวด ด้วยเสียงดังกริกอีกครั้งหนึ่งสลักของล็อกได้ถูกทำลายด้วยคทามือแห่งนักเวททรงพลังขึ้นอย่างมากตอนนี้ไม่มีใครสามารถเปิดประตูนี้ได้อีกแล้วไม่ว่าจะจากด้านในหรือด้านนอกต่อให้แกรนตื่นขึ้นมากลางทางเขาก็ต้องหาทางอื่นในการที่จะออกจากห้อง ในอีก 40 นาทีหลังจากนี้จะไม่มีใครในสถาบันสนใจเรื่องของคนอื่นอีกต่อไป เขามีคทาแล้วซึ่งนี่นับเป็นก้าวแรก ลิงได้เดินลงมาที่ชั้นแรกของหอพักนักเวทฝึกหัดที่ชั้นแรกมีตู้จัดแสดงอยู่เล็กน้อยหนึ่งในนั้นได้เก็บกำไลเวทมนต์ที่เรียกว่ากำไลแห่งการปกป้องเอาไว้มันเป็นไอเทมเวทมนต์ระดับต่ำผู้คนที่สวมมันจะสามารถใช้เวทมนต์ป้องกันระดับ2บาเรียคุ้มกันได้ ลิงต้องมีมันในช่วงเวลานี้ เนื่องจากมีความหนาแน่นของมานาน้อยผู้คนจึงมีพลังน้อยกว่ามากเมื่อเทียบกับอนาคตเวทป้องกันระดับ2จึงได้ถูกพิจารณาแล้วว่ามีความแข็งแกร่งมากๆเมื่อใช้ดีๆแล้วมันอาจจะช่วยรักษาชีวิตของเขาไว้ก็ได้ ขณะที่สงครามเริ่มขึ้นการประทะกันของกองกำลังที่แข็งแกร่งจะเป็นสาเหตุให้รอยแตกมิติปรากฏขึ้นข้ามผ่านทวีปฟิรุแมนจากผลลัพธ์นี้จะทำให้ความหนาแน่นของมานาในโลกนี้เพิ่มขึ้นและตามมาด้วยจำนวนของนักรบเมื่อถึงตอนนั้นเวทระดับ2จะทำอะไรไม่ได้มากนัก แต่ปัญหาของเขาในตอนนี้คือนักเวทชั้นผู้ใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่ชั้นแรกมาดามแฟร์แฟกหญิงชราคนนี้เป็นนักเวทระดับหนึ่งที่ดูแลหอพักแห่งนี้อยู่ เธอเป็นคนที่ตื่นง่ายขนาดเสียงที่เบามากๆก็ยังทำให้เธอตื่นขึ้นได้มันจะทำให้การขโมยยากขึ้นเมื่อเธออยู่ที่นี่แต่ลิงมีแผนอยู่ เขาเดินไปทางบันไดแต่เขาก็ได้หยุดฝีเท้าเบื้องหน้าประตูบานหนึ่งความรู้สึกที่อ่อนไหวได้ท่วมท้นข้างในตัวของเขา ลิงกระพริบตาความทรงจำของหนุ่มน้อยได้เล่นซ้ำในหัวของเขา หอพักนักเวทฝึกหัดเป็นหอรวมนักเวทฝึกหัดสามัญชนคนหนึ่งที่ชื่อเซลีนได้อาศัยอยู่ในห้องนี้เธอเรียนอยู่ในสถาบันเวทมนต์ด้วยทุนการศึกษาเต็มจำนวนจากพรสวรรค์ในด้านเวทมนต์ที่ผิดธรรมดาของเธอภายในเวลาเพียงแค่3 เดือนเธอก็เรียนรู้เวทมนต์ระดับศูนย์ได้ถึง3อย่างแล้วอนาคตของเธอทั้งสดใสและปลอดโปร่ง ตามความทรงจำของเขาเซลีนเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆต่อให้ไม่ได้แต่งหน้าเธอก็ยังเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในสถาบันเวทมนต์โดยไม่มีใครโต้แย้งแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลสำหรับความรู้สึกของเขามันเป็นเพราะเธอได้ช่วยเหลือลิงคนเก่าอย่างมากตอนที่แกรนหักแขนของเขาเซลีนได้ช่วยดูแลเขาเป็นเวลามากกว่า1 เดือนโดยให้เหตุผลว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้ ลิงเป็นคนเก็บตัวและไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเขาแทบจะไม่มีเพื่อนในสถาบันแห่งนี้เขาจึงพัฒนาความรู้สึกอันแรงกล้าที่มีให้เซลีนได้อย่างง่ายดายภายในเดือนนั้น 555 เด็กน้อยเธอเป็นคนที่นายแอบชอบอยู่สินะลิงหัวเราะตัวเองเบาๆเขาไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วยเขาจะโชคดีถ้าเขาทำมันด้วยตัวคนเดียวการมีคนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนั้นจะทำให้อันตรายที่เขาต้องเผชิญเพิ่มขึ้นอย่างมาก เขาหันออกไปแล้วก้าวเท้าไป1ก้าวจากนั้นก็2ก้าวและ3ก้าวเมื่อถึงก้าวที่4ตัวเขาก็แข็งทื่อ เขาพบว่าความรู้สึกที่อ่อนไหวภายในตัวเขารุนแรงยิ่งขึ้นจนถึงขั้นที่เขาไม่สามารถมองข้ามพวกมันได้อีก ก็ได้ในเมื่อมันเป็นความปรารถนาสุดท้ายของนายฉันจะทำให้เพราะถึงยังไงฉันก็ยึดร่างของนายมา มันไม่สามารถอธิบายได้แต่เมื่อลิงให้สัญญาความรู้สึกเหล่านั้นก็ได้หายไปเขารู้สึกเบาขึ้นราวกับว่าได้ยกภูเขาออกจากอก ลิงรู้ได้ว่าเจ้าของคนเก่าของร่างกายของเขาได้หายไปตลอดกาล โง่งมงายอะไรขนาดนี้ลิงคิดขณะที่ส่ายหัวของเขา เขาจะพาเซลีนหนีไปด้วยแต่ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เขาต้องไปขโมยไม่สิไปเอากำไลแห่งการปกป้องมาก่อน